แล้วแมวตัวนี้คือแมวที่เลี้ยงยากที่สุดในประวัติศาสตร์ ใช้เวลากว่าหลายปี เป็นปีอะกว่าจะปลุกพลังตัวนี้ขึ้นมาได้ เพราะว่าเงื่อนไขตัวนี้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการที่แบบเลเวลประมาณ 100 user rank ประมาณ 16,000 ประมาณเนี้ย แล้วก็ต้องขยันฟาร์มตั๋วเงินเพื่อให้ได้ตัวเองแล้วก็ปลดล็อกร่างที่แท้จริง ตัวนี้จะมีเป้าหมายคือตัวซาก มี skill massive damage ไม่โดนคำสาปโจมตี area โจมตีทั้งหมดโจมตียักษ์ที่เลเวล 100 ราคา 2,400 เลือด 30,000 damage 23,000 ระยะ 250 สั้นมาก ๆ แต่ว่า cooldown สั้นประมาณ 20 วิ ด่านนี้จะเจอตัวเทวดาแล้วก็เจอตัว relic ตอนแรก ๆ ตัวเทวดาก็จะมาเยอะอยู่ แมวเงือกร่างหนึ่ง กระจอกเหลือเกิน เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมาก ส่งเฮดิสมาแล้วเพื่อความชัวร์นีโอไปหนึ่งรอบ โอเค ราคาเอาเรื่องอยู่นะ 2,400 อ่ะ แต่ว่าซุปเปอร์เหมียวเนี่ยเคลื่อนที่เร็วเว้ย อ่ะ เสียเวลาตั้งหลายปีกว่าจะปั้นมันได้ ต้องขยันอดทนเปิดตั๋วเงินฟาร์มตั๋วเงินนานแค่ไหน กว่าจะได้มันมา แล้วมันก็มาตายง่อยๆ กระจอกกระจอกอย่างเงี้ยเนี่ยนะ มันคุ้มเหรอตัวเนี้ยฮะ เอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นแบบแมวสายพุ่งวะ เน้นจ่าย damage แล้วก็ตายไปอย่างเร็วๆ แต่ว่า damage มันจริงๆ จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะ 20,000คูณ3ก็ 60,000 เออ เยอะอยู่นะ ถ้าเกิดว่าได้ตีตัว relic นะ เอออาจจะดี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  แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตีตัว relic ก็คือไม่ดี และราคาก็แพงไป เมื่อเทียบกับบารอก บารอกตีแบบเป็นแสน แต่ว่าบารอกตีซิงเกิล ส่วนซุปเปอร์เหมียวเนี่ยจะตีแบบ area 60,000 ใส่ตัว relic ด่านนี้จะเจอกอริลล่าตัวสีดำใจเย็นๆ ไปเลยบอมเบอร์แคทแล้วก็มาเลยบาล็อกประมาณนี้ ยังโอเคอยู่ได้อยู่ แล้วก็มาเลย oh my god โอเค สวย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 เฮฟวีเวทเอาเร็ว อย่างนั้นแหละแล้วก็มาเลยเฮดิสใช่เลย เออเฮฟวีเวทร่าง true form นะบอกเลยอย่างตึงนะยูกิมุระร่างหนึ่งขึ้นไปฟาดหนึ่งที บ้าบอเหลือเกิน กอริล่าไม่ตาย ถ้าเป็นยูกิมุระร่างสามอ่ะตายอยู่ แต่ว่าร่างหนึ่งเนี่ยมันกีกี้ไม่มี talent โอเค ไปไปไปทุกตัว บอมเบอร์แคทไปสำหรับซุปเปอร์เหมียวจะราคา 2,400 ไปเลยซุปเปอร์เหมียวที่แท้ true ฉันมั่นใจในตัวนายแล้วพุ่งมาอย่างเร็วนะยูกิมุระสีหนึ่งสีหนึ่งอะไรนะ <laughs> ร่างหนึ่งสีขาว และจังหวะนี้จิงโจ้สีดำก็มารัวๆนะ แต่ว่าฝั่งผมนะบอกเลยไม่ถอดใจซุปเปอร์เหมียวขึ้นไปรัวๆครับผมราคา 2,400 cooldown เร็ว แต่ราคาแรงเหลือเกินเอ้ยเอ้ยเหมือนว่าจะโดนดันมา แต่ว่ายังได้อยู่ ถ้าแก้กรรมเรื่องตัวสีดำได้นะ ผมก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้วจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้อะไรมึงวะนุชฉันไม่อยากจะเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ฉันอยากจะไปต่างโลก เดี๋ยวนุชถ้าไปต่างโลกก็คือมึงไปเกิดใหม่นั่นแหละนุชมึงยังอยู่ในวัฏฏะสงสารอยู่นะนุชไม่ ไม่ ฉันอยากจะหลุดพ้น วันๆดูแต่ AV Animal Video มึงจะหลุดพ้นได้ไงวะนุชฉันดูให้มันปงเนี่ย <laughs> ผมดู Animal Video เพื่อให้ตัวเองปลงและหลุดพ้นแต่ทำไมกันนะยิ่งดูยิ่งหมกมุ่น <laughs> ยิ่งดูยิ่งรักสัตว์สำหรับด่านนี้จะเจอตัวเทวดาและก็ตัว Relic อันดับแรกส่งพี่แมวข้างร่างหนึ่งมาแล้วก็ตัว Uber ตัวแรกก็คือเฮดิสแล้วก็แมวสลามมาใจเย็นๆประมาณนี้แล้วก็อื้อนีโอไปหนึ่งรอบตามไปด้วยชูเวนแล้วก็แมวเห็ดมาเหมือนว่าซุปเปอร์เหมียวจะไม่ได้ฟาดนะเนี่ยน่าจะใช่ เพราะว่าระยะอาจจะแพ้หมาไอหมาตัวนี้นี่มันช่างตีไกลเหลือเกินใจเย็นๆรอ จูเวนมาประมาณนี้แมวสลามไปแมวเห็ดไปแมวกระดองมาประมาณนี้ บาล็อกเพิ่มแมวเห็ดเป๋าตุงโอเคการเงินมาซุปเปอร์เหมียวก็ฟาดไปหนึ่งทีละบ้าดา สามารถเอาชนะม้าไปได้เฮดิสมาเพิ่มเพื่อความชัวร์ซุปเปอร์เหมียวเนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถตีเร็วนะเร็วมากเลยแล้วทุกคนคิดดูถ้าเกิดว่ามันตีตัว Relic เนี้ยตีแบบเร็วๆอ่ะดอกละ 60,000 60,000 60,000 ไปเรื่อยๆอ่ะแป๊บเดียวเท่านั้นเว้ยตัว Relic เนี่ยก็จะตายด่านนี้จะเจอบันบัน Relic บอกเลยซุปเปอร์เหมียวจะต้องเฉิดฉายเจอจลัดจำจลัดมโนจลัดโอเคเฮดิสมาตัวแรกเพื่อความชัวร์ใจเย็นๆเอาบันบันไม่มาเหรอมาเรียบร้อยซุปเปอร์เหมียวฟาดไปซุปเปอร์เหมียวเหมือนว่าจะไม่ได้ฟาดนะเนี่ยฮัลโหลนีโอไปหนึ่งรอบครับผมแล้วก็ส่งไต้ฝุ่นไปรัวๆเชมิตามามาแล้วก็ซุปเปอร์เหมียวไปเพิ่มดูซุปเปอร์เหมียวฟาดอีกฟาดไปหนึ่งทีฟาดอีกหนึ่งทีฟาดอีกหนึ่งทีฟาดอีกหนึ่งทีเฮ้ยแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะบันบัน Relic ถึงกับ knockback เฮ้ยตัวนี้ดีจริงอะไรจริงวะคือซุปเปอร์เหมียวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันโดน knockback นะมันจะวิ่งกลับมาฟาดต่อเลยปกติในการจะฟาดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมี cooldown แต่ว่า cooldown ในการฟาดของซุปเปอร์เหมียวเนี่ยไม่นานนะแต่ถ้าเกิดว่า knockback ปุ๊บกลับมาฟาดปั๊บโคตรดีอะซุปเปอร์เหมียวดีมากดีในการต่อสู้กับ Relic เว้ยแป๊บเดียวเท่านั้นอะบันบันถึงกับตาย เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเจเอาแคทลี่ออกแล้วกันสำหรับรอบนี้จะใส่ตัวรับส้นทีนมาเยอะมากแล้วก็จะให้ซุปเปอร์เหมียวเนี่ยเป็นตัวเกิดจะเกิดไหมไม่นะ ไม่ใช่เกิดอย่างนี้เซ่อย่าพาฉันไปต่างโลกไม่เอา มาดูซิว่ารอบนี้ซุปเปอร์เหมียวจะเกิดไหมถ้าเกิดว่ามีคน knockback แล้วก็ slow ให้ซึ่งเอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวสิไหว ซุปเปอร์เหมียว <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวถ้าจัดทีมมาไม่ดีอย่างไงก็ไม่ไหวซุปเปอร์เหมียวจะตีประมาณ 20,000 เว้ย โอ้แรงแรงบอกเลยว่าแรงและบอสเอเลี่ยนจังหวะนี้ knockback ไปรัวๆแล้วเรียบร้อยนะซุปเปอร์เหมียวปะทะบาฮามุตโอเค บาฮามุดระเบิดมาเรียบร้อยนะละบ้านะซุปเปอร์เหมียวเมื่อกี้ที่อยู่เป็นกลุ่มโดนบาฮามุดหวดเซตเดียวไปสวรรค์เลยคำบนของไอ้พวกขี้แพ้ตัวแรกบาล็อก เอามาหวดหมาบ้านะบาล็อกอย่าบอกว่าจะแพ้หมาเชียวนะเฮดิสมาประมาณนี้เจอปลาไหลเอเลี่ยนซึ่งมันจะ warp ศัตรูไปด้านหน้า แคลลี่มา ซุปเปอร์เหมียวล่ะซุปเปอร์เหมียวไปไหนแล้วไม่ซุปเปอร์เหมียวทำไมตายง่ายจังเลยจังหวะนี้แหละซุปเปอร์เหมียวฟาดไป เอาโดน warp อีกแล้วซุปเปอร์เหมียวโอ้โหโดน warp ไปแล้วตายเลยซุปเปอร์เหมียวเราผิดหวังในตัวนายส่งเจมิตามามาแล้วก็ใจเย็นๆรอปล่อยซุปเปอร์เหมียวมาฟาดหนึ่งทีสวยฟาดอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีสามทีโดนลัดควิดซุปเปอร์เหมียวมาเพิ่มฟาดหนึ่งทีอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งที รอบนี้ฟาดได้สี่ทีแล้วบ้านะเคลียร์แรดโคตรไวอะ ปกติแรดมันเลือดเยอะนะเว้ยปกติจะสู้กับมันนานมากกว่าแรดจะตายแต่ว่าหลังจากที่มีซุปเปอร์เหมียวบอกเลยชีวิตของผมน่ะมันก็ง่ายขึ้นโอเค เฮ้ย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 โอเคเอาปลาไหลวับเข้าไปในระยะตีบาล็อกบอกเลยจำจลัดและเรียบร้อยด่านสุดท้ายของ map Uncanny บอกเลยว่าจัดเต็มเลยละกันไม่ว่าจะเป็นแม็กหรือ sniper ซุปเปอร์เหมียวโดนคิงคองตบดอกเดียวก็คือตาย แคนมาแมวรถไฟประมาณนี้ซุปเปอร์เหมียวไม่นะจังหวะไม่ดีเลยแล้วปล่อยซุปเปอร์เหมียวมาเอ๊ะมันชื่อซ้ำกันเหรอ ซุปเปอร์เหมียวกับซุปเปอร์เหมียว อันนี้มันแมวจอมพลังส่วนอันนี้คือซุปเปอร์เหมียวเอ้า <laughs> คืนชีพไม่ได้ด้วยไปเลยพิซซ่าแมน โอเค ดีมากพิซซ่า เรามั่นใจในตัวนายบารอกมาบารอกหวดไปสวยอดทนไว้เทพกาโอพิซซ่า ประมาณนี้รอตัว relic มาแมวรถไฟพุ่งไปหมับเข้าให้โอเค ตัว relic มาแล้วจะเป็นตัวปักเป้าแล้วก็จะเป็นอูลูลุนมั้งนะน่าจะใช่เอาแหละเหมือนว่าจะไหวอยู่ใช่ไหมบาล็อกไปเพิ่มแล้วก็ซุปเปอร์เหมียวไปเลยซุปเปอร์เหมียวได้ฟาดไหมเอ่ยซุปเปอร์เหมียวจ๋าบอกเลยจังหวะนี้ดูไม่ทันซุปเปอร์เหมียวไปสวรรค์อย่างไว แล้วก็กอริลล่ามาเหรอใจเย็นๆให้บาล็อกเคลียร์กอริลล่าแล้วก็ซุปเปอร์เหมียวจังหวะนี้แหละใช่เลยโอเคเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าฟาดใส่ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกแบบเน้นๆน่ะแล้วก็เฮดิสมาโอเค ได้อยู่ยังได้อยู่กอริลล่ามานีโอไปหนึ่งรอบแล้วก็พิซซ่าไปซุปเปอร์เหมียวฟาดสิวะเฮ้ยไม่ไหวว่ะไม่ใช่ซุปเปอร์เหมียวมันไม่เก่งนะแต่ว่า challenge ที่ผมทำอยู่เนี่ย มันยากเกินไปสำหรับด่านนี้จะเจอป้อมยิง relic เหมียวจอมพลังพุ่งไปบล็อก wave ได้อยู่มั้งได้สิเฮดิสมาเพื่อความชัวร์ ด่านนี้จะเจอไอ้ตัวเนี้ยซึ่งมันจะตี wave น่าจะใช่ซุปเปอร์เหมียวไปบล็อก wave ก่อนทันไหมเนี่ยทันอยู่ทันอยู่ผมชอบเรียกไอ้ตัวที่แบบเป็นซุปเปอร์แมนเป็นซุปเปอร์เหมียวอ่ะเรียกซุปเปอร์แมนแล้วกันซุปเปอร์แมนไปบล็อก wave เร็วแล้วก็ตามมาด้วยซุปเปอร์เหมียวฟาดตัว relic ไปประมาณนี้แมวรถไฟไปสิงโตตัวนี้มันตี wave นี่หว่าถ้าไม่มีซุปเปอร์แมนเนี่ยบอกเลยเหนื่อยนะซุปเปอร์เหมียวขึ้นไปฟาดสิงโตหนึ่งทีบ้าบอเหลือเกินไอตัวรูปปั้น relic นี้เถื่อนอยู่นะตี wave แล้วก็แบบมันจะ freeze ศัตรูด้วยแต่ว่าซุปเปอร์เหมียวน่ะ ฟาดป้อมไปดีถ้าไม่ใช่ด่านแถวแถวสุดท้ายเนี่ย challenge นี้ก็พอได้อยู่โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ